วัสดีนะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mai Demi นะคะ เย้ อ่ะ เป็นไง แปลกๆไหมทุกคน นี่คือหน้าตาของ roblox เราเองนะทุกคน เราเล่น roblox ด้วยนะ อ่า สำหรับใครที่อยาก add ก็ add มาได้เลยนะ อันนี้นะทุกคน นี่ เอาเดี๋ยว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  มันปิดด้วย มันปิดด้วยเมื่อกี้ โอเค อ่ะ หน้าตา roblox ของเรานะคะนี่ เดี๋ยว เอาอันนี้เครื่องสแกนให้ด้วย นี่สแกนได้เลย นะ นี่คือตัวของเราเอง คนไปดูกัน ไป แอดมาได้ <laughs> ก่อนที่เพื่อนจะเต็ม <laughs> อ่านี่นะ คือ โปรไฟล์ อ่า เอ้ย นี่ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ดิ อ่า นี่นะทุกคน ช่องจริงแบบนี้ เราจะแต่งตัวแบบนี้ไปตลอด เพราะว่าอันนี้มันได้มาจากของฟรีนะ แล้วมันแบบน่ารักมาก แล้วก็จะแต่งตัว อันนี้ก็คือ ที่เราชอบนะคะ ก็คือ อันแรกเลยเนี่ย ก็คือ อันนี้ไม่ใช่เรียงจากความชอบนะ ก็คือ แบบอันไหนเราเคยเล่น แล้วมันแบบ แล้วมันรู้สึกชอบเลย ก็คือเราจะใส่อันนั้นเป็นอันแรกนะ ก็คือแบบอันนี้นะ เราเล่นแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันดีมากเลย เราก็เลยเอาไปชอบอันนั้น นะ เราเล่น Blox Fruits ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเลเวลก็ไม่ได้เยอะเหมือนทุกคนหรอก อืม ยังไม่เยอะ วันนี้เราจะมาเล่นแบบฆาตกรลึกลับกัน ล่าสุดเล่น Blox Fruits ไปแล้วนะ หมายถึงเราเล่น Blox Fruits ล่าสุด อ่ะ ฆาตกรลึกลับนะ ไปกันเลย ไป เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ นะแต่ซุปเปอร์ซัดค่ะ ก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะทุกคน มาเล่น roblox กันบ้าง วันนี้เราจะมาเล่นแบบแอบอย่างเดียวเลย เราไม่ เราไม่ เราไม่ไปไหนเลย เราจะแอบอย่างเดียว ก็คือเกมเนี้ย มันเป็นเกมแบบ มันจะมีฝ่ายคนดี เอ้ยไม่ใช่เกมนี้ดิ แมปนี้ อ่ะมันจะมีฝ่ายคนดี คนธรรมดาเลยนะ มีนายอำเภอหนึ่งคน อ่ะเรียกเป็นนายอำเภอแล้วกัน อ่ะ อีกคนนึงก็เป็นฆาตกรนะ ฆาตกรเนี่ยก็จะสามารถถือมีดได้ แล้วก็สามารถปามีดได้ ในการ โดยการกดค้างนะ คนกดค้างแล้วก็ปา แล้วนี่เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จเนี่ย อ่ะ ไปต่อนายอำเภอสามารถยิงได้ แต่ถ้าเรายิงผิดเนี่ย คนนั้นก็จะตายด้วย และเราก็จะตายด้วยนะทุกคน ตายสองคนเลย อ่ะ ถ้านายอำเภอตาย แล้วใครจะเป็นนายอำเภอต่อล่ะ ก็คือเราสามารถไปหยิบ ไปหยิบ ไปหยิบปืนกับคนที่เป็นนายอำเภอได้ อ่ะ กดก่อน อ่ะ โอเค มันจะมีปืนอยู่นะ มันจะมีปืนอยู่ แล้วก็จะมี จะมีศพของนายอำเภอด้วย เราก็สามารถเก็บปืนได้ แล้วก็ไปยิงคนต่อนะ อ่า ประมาณนี้ คนธรรมดาก็ไม่มีอะไรนะ ก็หาตัว หาฆาตกร แล้วก็หลบหนีเขาออกมานะ หลบหนี อ่า แอบกัน อ่า เริ่มเลยนะคะ โห เฮ้ย ยัง อ๋อ ตกใจหมด นึกว่าเป็น sheriff sheriff ก็นายอำเภอนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปหาที่แอบดีๆก่อนนะ อย่าไปสุงสิงกับใครนะ เอ้ย นายเห็น ได้ยินเสียงมีดไหม เออ เปิด เปิดเสียงนี่ ทุกคนจะได้ยิน เปิดเสียงละ เปิดเสียงเกมก่อน มันจะได้ยินเสียงมีดชึกเมื่อกี้นะ ชึก หาที่แอบอ้อม อ้าย โดนฆ่าเลย หาที่แอบไม่เจอเลย อุ้ย เจอศพ เราจะขึ้นตรงนี้ดีกว่า มันคือที่แอบลับ อ่า มันไม่ใช่ที่แอบเราทุกคน <laughs> เราอยู่กับเพื่อนกันสองคน คนนี้น่าจะคนดีแน่นอนเลย จริงปะ จริงสิ เออ มีการเต้นด้วย <laughs> อ่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีท่าไหนเนี่ย ท่านี้ เออ สวัสดีเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย ฆาตกรมันอ่ะ เฮ้ย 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 น่ากลัว นี่ นี่มันไม่ใช่แอบนะทุกคน เฮ้ย โดนปามีด โดนปามีดใส่ มันไม่ใช่แอบอ่ะ <laughs> อันนี้คืออยู่ที่สูง โอ้โห นี่คือโฉมหน้าของ sheriff และคือ murderer นะ <laughs> โดนปามีดใส่ เมื่อกี้มีดปลิวมาเลยนะ ไปไปเลือก เลือก map นะ เอา map ไหนเพื่อน เอา map นี้อ่ะ map เอา เอาเพื่อน เอา my god เพื่อน reset ตัวแล้วค่ะอืมน่าจะเป็น map เอ้ย map นี้ก็ได้นะ map อะไรเนี่ย map ฐานรบ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฐานรบ เอ้าเพื่อนทำไม reset อ่ะ คนไหน คนไหนอะคนไหน reset อยู่ คนไหน reset อะไรเนี่ย รู้จักเธอ murderer มันมาเอออันนี้คือห้องลับนะทุกคน นี่คือห้องลับ อ่ะ อันนี้ก็จะมีที่แอบนะ เราจะแอบตรงนี้นะทุกคน มันเนียนไหม แอบใต้บันไดตรงเนี้ย คน คนเห็นไหมอ่ะ โอ๊ยอย่ามากับเราดิ อย่ามายุ่งกับเรา เราไปแอบดีกว่านะ อ่า ห้องความซนเป็น คนเราจะแบบ อันนี้นะ เราจะแบบหาห้องลงห้องลับอะไรแบบนี้เจอนะ เออ เจอหมดเลยห้องลับอยู่ตรงไหน อันนี้คือห้องที่หนึ่ง หาที่แอบ ตรงนี้เนียนไหมอะ มันเนียนหรือเปล่าวะ เนียนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตรงนี้เข้าได้ ผ้าม่านมันอันนี้ อืม งั้นเราแอบตรงนี้แล้วกันได้ไหม แอบได้ไหม แอบตรงนี้ คนพิมพ์อะไรกันก็ไม่รู้นะ ไม่ต้องสนใจเขาเขารู้ เราแอบอย่างเดียวสายแอบ ไม่เก็บเหรียญแล้ว อ่า เราสามารถซื้ออะไรได้ เหรียญนะคะ สามารถเอาไปสุ่มอาวุธได้นะคะ แล้วก็ไปซื้อเอฟเฟกต์นะคะ เอฟเฟกต์ก็จะมีประมาณนี้เลย ก็จะเป็น จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ power เหรอ หรืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ยแบบเนี้ย เออ มันคืออะไรอะ อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นนินจา อันนี้แบบเป็นปามีด อะไรอะ งง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เฟกกัน อ๋อ อันนี้เหรอ ปืนปลอมเหรอ ปืนปลอมนะ แบบเราถือมีดอยู่แบบทำปืนปลอมอะไรเงี้ย อันนี้คืออะไร อันล่างๆนี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ แล้วก็จะเป็นกับดักนะคะ กับดักแล้วก็จะเป็นเราเป็นผีนะ เป็นผีแล้วก็อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน อ่ะ นี่จะเป็นท่าทาง ท่าทางจะเป็นประมาณนี้ ท่าเต้นอะไรแบบนี้ ก็มีของ อันนี้ <laughs> เป็นไม่เกี่ยวหรอก สัตว์เลี้ยง อ่ะ สัตว์เลี้ยง อ้าว สัตว์เลี้ยงไม่มีเหรอ อ๋อ มีอันเดียว อันนี้ก็จะเป็นสุ่มนะ แต่เขาไม่ค่อยซื้อสัตว์เลี้ยงกันหรอก ไม่รู้ทำไม เขาพิมพ์อะไรกันเนี่ย อ่ะ จะหมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้ว่าเวลาหมดเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เวลาหมดแล้ว พิมพ์อะไรกันไม่รู้ เฮ้ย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  มีเพื่อนเข้ามาเหรอ เพื่อนเข้ามาปะเนี่ย รอเวลาหมด เราจะยืนนิ่ง คลิปจะนานไหม คลิปจะนานไหม อ่ารอเวลาหมด ไม่รู้หมดตอนไหนหมดเก้าร้อยหรือเปล่าหรือหนึ่งพันอ้าว หมดแล้วเลย เพื่อนเราเข้ามาด้วย หมดเวลา นี่คือหมดเวลาแล้วเหรอแปดร้อยเจ็ดสิบหรอ อืม โอเค แปดร้อยเจ็ดสิบ ไป เอ้า sheriff ตายไหมนะ ไป ก็คือหมดเวลาแปดร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ ไปหมดเลย แบบไหนแบบเฮาอันนี้เหรอ ได้เลย อันนี้ก็คือเป็นห้องลับนะทุกคน เนี่ยให้เราเอียงตัวแบบเนี้ย อ่า ก็เข้ามาอย่างงี้ เออ อย่างเงี้ยล่ะ ห้องลับ ห้องลับนะทุกคน เฮ้ยชุบ หมี ก็คือแบบ โซนไปทั่วนะ ชอบแบบไปนู่นไปนี่ จนเจอห้องลับเฉยเลย <laughs> ห้องลับนั่นก็คือตรงนี้นั่นเอง ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือยัง แต่เรา เราก็แบบ นั่งนั่งเดินเดินอะไรแบบเนี้ย มันก็ไปชนสะดุดตาได้ ก็คือตรงนี้เว้ย เข้าไปเลย แล้วก็แบบ ทำไงอะ แข่งตัวเข้ามาแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ย อ่า แบบเนี้ย แล้วเข้า เข้ามาได้ อ่า นี่คือห้องลับอันที่หนึ่ง อุ๊ย ไม่ออกไปดีกว่า เฮ้ย ยังไม่ออก เราอยู่ในนี้เลยทุกคน สบายใจ สบายใจแล้วค่ะ อยู่ในนี้ด้วย เพราะว่าการแอบก็ ก็เป็นการที่ดีนะ เรา เพราะว่าฆาตกรเนี่ยเขาจะมีรอยเท้าอยู่ว่าคนเนี้ยไปไหน คนเนี้ยไปไหนนะ เออ การแอบก็เป็นการที่ดีอยู่นะ แต่มันต้องรอเวลาหมดไง แล้วคือคลิปมันจะนานไหม สิบสองนาทีไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา ยัง รอเวลาหมดนี่แหละ ก็คือเราใช่ไหมเป็น อันนี้ไม่รู้แล้วแต่เครื่องหรือแล้วแต่อะไรนะ ก็คือแบบ เราเป็นนายอำเภอใช่ไหมมันต้องหยุดนิ่งก่อนแล้วก็ยิง อืม แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะแบบ อาจจะเดินแล้วก็ยิงได้นะ แต่ว่าเราต้องหยุดก่อนแล้วค่อยยิง เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา มีคนมา ไม่เห็นปีก เออ โอ้โห น่าจะรู้ที่ลับกันหมดแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้ เหลืออีกเหรอ เหลือคนอีก อ่า อันนี้ก็เป็นที่ลับนะทุกคน นี่อยู่ตรงนี้เลย เนี่ยซิงค์ตรงนี้นะ แบบเฮาส์สองนะคะ อุ้ย ทำไมคนนี้ไม่โดนหาเจออ่ะ หาไม่เจอ ฮ่า คือฆาตกรเป็น murderer ทำไมเขาหาเอาหาเจอแล้ว โอ้โห เลยหนึ่งคน นี่ คนนี้แบบเนียนกริบเลยนะ เมื่อกี้ก็แบบดีๆเราจะเจอปะวะ อ้าไม่เจอ เนี่ยเราอยากรู้ว่ามันต้องแทงยังไง เนี่ย มันต้องแทงยังไงอะ คือแบบพอมันเหยียบปุ๊บ มันก็จะเหยียบบนหัวไง แล้วมันจะทำไงอะ ตรงเมื่อกี้ดีที่สุดเลย อันเนี้ยดีที่สุด เอาจริง ดีที่สุดเลย หาไม่เจอ หาไม่เจอ อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้มัน มันไม่ใช่ที่ลับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าตรงนี้มันแตกอยู่ไง คนอื่นก็เห็น ประมาณนี้ แค่สิบสี่นาทีแล้ว เกมนี้จบไปเลยนะ <laughs> จบแค่นี้ อ่ะ ก็คือแบบการแอบเนี่ยมันก็นานนะทุกคน มันนาน แต่ว่าบางครั้งมันก็อาจจะแบบหลบได้ดีนะ อ่า ก็ ถ้าใครจะแอบก็มันก็นานอยู่นะ ทุกคนต้องแบบเสียกับเวลาอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย บายค่ะ อ้าว ยัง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  เอ้ย กด